ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ข้าพเจ้า นางอุไรวรรณ ผาดี ตำแหน่งครูคศ1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านวังใหม่ ตำบลหนองแสงใหญ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางอุไรวรรณ ผาดี เกิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2529 ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 36 หมู่ 6 ตำบลหนองแสงใหญ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้า จบการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองแสงวังอ่าง จบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี การศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต จบการศึกษาระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ภาระหน้าที่การสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่สอน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านวังใหม่ ตามตารางประจำวันดังนี้
ด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาทขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน มีความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชน การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และของทางราชการ ให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพ และตำแหน่งหน้าที่ รู้จักประหยัดมัธยัสถ์อดออม ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ ทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ หมั่นศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงแห่งวิชาชีพ และเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าถ่ายทอดความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการ เต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพ อย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน หมั่นศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร และทำแผนการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ข้าพเจ้ามีความสามารถในการเลือกสื่อ ออกแบบสื่อ ผลิตสื่อ จัดหา และนำไปใช้ ข้าพเจ้าประเมินผลและพัฒนาสื่อ นวัตกรรมที่สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ และประเมินผลผู้เรียนตามสภาพจริง สอดคล้องกับวัย จัดทำแฟ้มสะสมงาน คัดสรรที่เกี่ยวกับผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และตนเอง
การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ การนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้นำความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมการประชุมทางวิชาการ การอบรม การสัมมนา มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพ และสามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพ มีพัฒนาการที่ครอบคลุมทั้ง 4 ด้าน การให้บริการเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ข้าพเจ้าได้ให้บริการเด็กที่มีความต้องการพิเศษ โดยการติดตาม การเยี่ยมบ้าน และการให้ความช่วยเหลืออย่างเหมาะสม การให้บริการทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เผยแพร่เอกสาร สื่อและนวัตกรรมการสอน ผ่านกิจกรรม PLC กิจกรรม Open House และเผยแพร่ผ่านกลุ่มสะสมสื่อใน Facebook นอกจากนี้ ข้าพเจ้ายินดีให้ความร่วมมือ ด้านวิชาการและวิชาชีพทุกเมื่อ
ด้านที่ 3 ด้านผลการปฏิบัติงาน ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่การสอน โดยการจัดการเรียนการสอน ตามแผนการจัดประสบการณ์ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ตามมาตรฐาน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 กำหนดไว้ ผลการพัฒนาผู้เรียนด้านอื่น ๆ ผู้เรียนได้รับการส่งเสริม ด้านสุขภาพ ร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา จากกิจกรรมที่หลากหลาย และส่งเสริมทักษะทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้านที่สูงขึ้น และสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ รายงานการสังเคราะห์ผลการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้รายงานการสังเคราะห์ผลการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน โดยจัดทำแบบวิเคราะห์ผู้เรียน แบบประเมินพัฒนาการผู้เรียน นำผลการประเมินมาแก้ไขปัญหาและพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ตอนที่ 2 ผลงานทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้หมั่นฝึกฝนและพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถและเชี่ยวชาญในวิชาการ วิชาชีพ งานด้านการสอน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายในวิชาชีพ ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท ข้าพเจ้าได้รับวุฒิบัตรดังนี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่งมาประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ข้าพเจ้า นางอุไรวรรณผาดี ขอน้อมรับคำติชมเพื่อนำไปพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพ ขอขอบพระคุณค่ะ